เออ
สวัสดีครับวันนี้มา
หาได้ฟรีคิกครับตีไข่แตกไหมครับหนึ่งขวาว
เอ่องานแข่งกีฬาอยู่ฆ้องชัยนะครับ
เปลี่ยนความเปลี่ยนพี่
เทศบาลตำบลฆ้องชัย
อย่าเป่าไหล <laughs> เพื่อนบ้านจะลงเตะ
บรรยากาศแข่งกีฬาครับ แต่ว่าตอนแลงสิมีรถแห่ครับ มื้อนี้ปีนี้ปีนี้เอาทีมออดิโอหน่วยสองมา ปีเมื่อกี้นี่เอาออดิโอหน่วยหนึ่งมานะครับเนาะ ปีนี้เอาหน่วยสองมา
โอ้ยความสร้างกันเลย
นี่ครับเป็นแข่งกีฬาของเอ่อเทศบาลตำบลฆ้องชัยนะครับ
ปวดแล้ว เออ ไม่จังว่าเบียร์ยุกองไหนอยู่ดิ
ตอนนี้กำลังแข่งกีฬาอยู่ครับ
ประวัติศาสตร์ยังเป็นหน้าเดิม สามร้อยหกสิบห้าวันจะเป็นเหมือนเดิม
น่าจะจบแล้วครับ
ครับ ก็ จบลงด้วยความสุขนะครับ ความสมความสมหวังและความไม่สมหวังก็เป็นของคู่กันครับ
บรรยากาศครับ
ยินดีกับแชมป์เก่าครับรักษาแชมป์ไว้คุณของชัย
จักหน่อยรถ รถแห่ก็สิ จักหน่อยก็สิเข้ามา
ก็เป็นความสำเร็จและสำเร็จของทีมนขวาวเข้าชิงแชมป์ปีนี้นะครับ พี่น้องครับก่อนออกสนามนักกีฬาขอได้รับการตบมือดังๆเป็นรางวัลให้นักกีฬาคู่ชิงแชมป์ครับสุดยอดสุดยอด รับอัดฉีดตามที่ ท่านประกาศมานะครับส่วนวันนี้กระผมผู้บรรยายตั้งแต่นัดแรกถึงนัดนี้ก็ถือว่าได้ทำในที่ตรงนี้ให้สมบูรณ์ที่สุดแต่ส่วนใดที่ขาดตกบกพร่องนั้นต้องกราบอภัยนะครับส่วนใดที่เป็นประโยชน์ส่วนใดที่เป็นความดีความชอบก็ขอให้ยกเป็นประโยชน์ให้พี่น้องชาวของชัยพนาทุกท่านครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและ
เออเป็นตาแซ่บคักครับ นี่ ย่างปลาหมึก
ขอบคุณครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณสุรัตน์มอเตอร์นะคะ ให้ลูกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทั้งหมดสองลูกสองร้อยบาทนะคะ มารับที่กองอำนวยการเลยนะคะ สุรัตน์มอเตอร์นะคะ ให้กุดคล้องนะคะ อ่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านอ่าอาจารย์ประเวศนะคะ งามละไมนะคะที่อ่าให้เกียรตินะคะ มาร่วมบรรยายตั้งแต่วันที่หกนะคะ ถึงวันนี้นะคะ วันสุดท้ายวันที่สิบนะคะอ่าขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กินไปข้าวกินข้าวแล้วบ่
ปีหน้าหวังว่าจะได้รับความ อนุเคราะห์นะคะ จากท่านอีกนะคะ ค่ะช่วงนี้ขอเตรียมพิธีปิดนะคะ อ่าเชิญตัวแทนทีมกุดของชัยค่ะ มารับเงินรางวัลนะคะ ตรงกองอำนวยการเลยนะคะ
เออเตาเพิ่นคือเฮ็ดดีแท้วะ
อ่า ขอประชาสัมพันธ์นะคะถึงนักกีฬานะคะทั้งหกชุมชนนะคะอ่าขอให้มาตั้งแถวที่สนามนะคะตอนนี้เลยนะคะ
โอ้มันให้อันเหล็ก ที่มันมาแดงแดงเนาะ ราดราดเลยหรือแยกครับ เอ่อราดเลยก็ได้ครับ เอ้า
เพื่อที่เราจะร่วมกันทำพิธีปิดนะคะ
มาลองมาลองบ่แม่นครับ
และก็มอบรางวัลนะคะ
อันนี้เรา มาไอ้หมิวมา
อ่าเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะทั้งหกชุมชนเลยนะคะ
น้องชาย น้องชายครับ
ตอนนี้เลยนะคะ
ครับผม
อ่าขอเจ้าหน้าที่นะคะอ่าสแตนนะคะสแตนในการกล่าวปิดนะคะขอหนึ่งสแตนนะคะที่อยู่ด้านหลังตอนนี้เลยนะคะสแตนอยู่ด้านหลังนะคะหนึ่งตัวหนึ่งนะคะ อ่าขอความร่วมมือนะคะสำหรับนักกีฬาทุกชุมชนเลยนะคะอ่าตั้งแถวในสนามณเวลานี้ด้วยนะคะเพื่อที่เราจะกระชับเวลาในการมอบรางวัลและก็กล่าวปิดนะคะอ่าสปอตไลท์ของเราวันนี้นะคะอ่าจากทีมงาน
ข้างนอกนี่จะเป็น
ออดิโอหน่วยสองนะคะต่อไปนะคะ เราจะเริ่มทำการแสดง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะถ้าเรากระชับเวลาเราก็จะได้
เอ้ย มีข้าวเหนียวอยู่บ่ครับ เอาข้าวเหนียว
ดูรถ
คิขายชิ้นจักบาทครับนี่
เร็วนะคะแต่ถ้าเราช้านะคะมันก็จะเลทไปนะคะขอความร่วมมือทุกชุมชนเลยนะคะ
มาพ้อคอหมูย่างครับ
ณเวลานี้เลยนะคะ ค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะตอนนี้มีรถมอเตอร์ไซค์สองคันนะคะที่อยู่ข้างเต็นท์ชุมชนเหล่าแดงนะคะ อ่าไม่ทราบว่าเป็นของท่านใดนะคะขอให้มาเลื่อนรถณเวลานี้ด้วยนะคะ
เอา อันนี้ชิ้นจักบาทครับ
เราจะนำรถแห่เข้านะคะ
เอาอันนี้นำ
หลังจากพิธีทุกเสร็จนะคะ
เอาสองอันนี้แหละครับ เอาสองอันนี้แหละ แล้วก็ข้าวยี่สิบบาท แม่นครับ อืม มาพ้อย่างออกมาก็มาพ้อคอหมูย่างครับ
ค่ะขอแจ้งกำหนดการนะคะพิธีปิดนะคะคร่าวๆนะคะ อ่า ขอความร่วมมือทุกชุมชนนะคะตอนนี้เลยนะคะตั้งแถวหน้าสนามเลยนะคะเพื่อที่เราจะร่วมทำพิธีปิดนะคะถ้าเราเลทนะคะ การแสดงของรถแห่ก็จะเลทไปนะคะเราจะมีเวลาน้อยนะคะเพราะว่าเวลาเราถึงแค่ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะถ้าเราช้านะคะแต่รถแห่เขายังเอาเวลาเดิมนะคะคือยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะเขาจะเล่นตามกำหนดการนะคะถ้าเราช้า
<laughs>
มันจะเลทของเรานะคะไม่เกี่ยวกับรถแห่นะคะขอความร่วมมือทุกชุมชนตอนนี้เลยนะคะ
ร้อยซาว โอ้ อั่น ห้าสิบ
แถวในสนามเลยนะคะเพื่อ
ร้อยสิบบาทครับแม่นบ่
ร่วม
ห้าสิบกับสี่สิบเป็นเก้าสิบ
นะคะแล้วก็
ครับ
ขอความร่วมมือทุกชุมชนเลยนะคะ
<laughs> ครับ
หนึ่งสอง
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้แนวกินแล้วคอหมูย่าง
สี่นะคะที่รถ นะคะ อ่า
คอหมูย่างกับปลาหมึก
เก็บลูกบอลนะคะส่งลูกบอล
จักแม่นหยังครับเต็มไม้เต็มมืออยู่
นี้เลยนะคะลูก อ่าตรงที่
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดิน
ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะคะ
กลับไปที่รถ
ใช้เวลาตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวหน่วยสองมา เดี๋ยวขออนุญาตจบ คลิปก่อนนะครับนะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนครับผม จบคลิปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปกินกัน สวัสดีครับ